ปล่อยตัวแล้วครับปล่อยตัวแล้วสิบกิโลเมตรปล่อยตัวแล้ว เจมาเจอเจเจอีก พี่เจพาผมออกแรงนะเนี่ย
ไม่ครับเดินตั้งแต่โลสี่แล้วครับ
อ้าวเหรอได้กี่นาทีพี่กบ
ทำไมไม่บอกว่ามีสะพาน
ฮะ
หนึ่งชั่วโมงสอง
หนึ่ง
วิ่งสี่โลค่ะน้อยลงเรื่อย
อ้าวเหรอไม่ไม่ได้ทำเวลาไม่ใช่เนาะ
ๆ ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็อาจจะโดนพี่เดชกับพี่เน็กหลอกต่อ
แต่แต่ก็
ยังไม่ได้กินเลย
อ้าวเหรอ
แต่ว่าเขาว่าเห็นกันแบบอาหารเยอะมากยังไม่ได้ทานอาหารเลยมาถ่ายรูปเล่น
สวัสดีครับเด็กช่อง HugRun ตอนนี้มาวิ่งงาน wecanrun มีสองระยะนะครับก็คือ สิบ กิโลเมตรกับ ห้า กิโลเมตรณท้องสนามหลวงนะครับเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศครับ สวัสดีครับพี่ทีทำเวลาไหมครับ
ไม่ครับ
อ๋อไม่เน้นเน้นเข้าร่วมเนาะ
ใช่ใช่
พี่กบล่ะครับพี่กบวันนี้ เน้นเข้าร่วมหรือว่าทำเวลาครับเนี่ย
เข้าร่วมเฉยๆ
อ๋อนึกว่ามาเอา พี บี นะท้องสนามหลวง
ไม่ได้เห็นสะพานแล้วก็กวดละไม่น่าได้ครับ
แล้วพี่ลวงล่ะครับ
ทำเวลาค่ะ
ทำเวลาใช่ไหมทำเวลานี่คือทำเวลาเพื่อ New พี บี หรือทำเวลาเพื่อ
สองชั่วโมง
เพื่อให้มันนานอ๋อสองชั่วโมง โอเคครับเดี๋ยวเจอกันในเลสครับ
ครับกรมควบคุมมลพิษครับ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับ
เป็นไงพี่กุ้ง
บริษัท
วันนี้ทำเวลา
ฟาร์มาซูติคอล
อ๋อวิ่งชิวๆ
บริษัทไทยน้ำทิพย์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
หัวแถว
บริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชน บริษัทไทยเบเวอเรจ
จะได้จะได้หายเจ็บ
จำกัดครับ บริษัทไทยเบเวอเรจ
นวดนวด
รีไซเคิลจำกัดครับ
ใช้พิษ
มูลนิธิการจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืน
น้องกิกี้วันนี้วันนี้มาวิ่งสนุกหรือทำเวลา
เอ่อสองอย่างผสมกันก็ได้
อ๋อแต่แต่เขาเรียกอะไรนะหวังลึกๆ sub one ใช่ไหม
อยาก sub one ค่ะ
ได้สู้ๆครับ
วันนี้เรามาวิ่งเพื่อ หนึ่งร้อย ขาเทียมครับ We Can Run Fund for Legs ครับ ยี่สิบ วินาที สุดท้ายเร็วๆนี้ สาม สอง หนึ่ง
ปล่อยตัวแล้วครับปล่อยตัวแล้วสิบกิโลเมตรปล่อยตัวแล้ว พี่กุ้งบอกชิวๆทำไมออกตัวแรงจังครับพี่กุ้ง ครับหลังจากปล่อยตัวมาประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรนะครับเราก็ผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ ตอนนี้วิ่งเกาะกับ ลูกโป่ง pacer ห้าสิบ นาทีครับ ก็เป้าหมายตั้งใจไว้ว่า จะเกาะไปจนจบนะครับแต่ก็ต้องมา ประเมินกันระหว่างทางอีกทีว่าตัวเองจะไหวหรือเปล่า ช่วงนี้ก็จะวิ่งเกาะ ไปเรื่อยๆนะครับมาลุ้นกันครับว่าจะสามารถเกาะไปได้ตลอดรอดฝั่งจน สามารถเข้าเส้นชัยได้หรือเปล่าเพราะว่าตามรูทแล้วต้อง ขึ้นสะพานสองสะพานครับสะพานพระรามแปด ต่อด้วยสะพานพระปิ่นเกล้านะครับ นี่ครับ pacer ห้าสิบ นาที อยู่กับเราไปสักพักก่อนนะครับ
มันอยู่หน้าไง ก็ชิวๆเดี๋ยวตอนเย็นอาดิดาสต่อ
เจไปไหนเจเจละโต้
อ๋ออยู่ข้างหลังครับ
เจมาเจอเจเจอีก พี่เจพาผมออกแรงนะเนี่ย
พี่แดงนี่อยู่หน้า
เลี้ยวซ้ายข้างหน้านี่ก็จะเป็นสะพานพระรามแปดครับตรงนี้จะเป็นแยกจปรนะครับ สะพานแรกมาแล้วครับสะพานพระรามแปด ตอนนี้นักวิ่งก็ แซงไปเรื่อยๆแล้วครับลูกโป่ง ห้าสิบนาทีของผมขยับไปอยู่หน้าแล้วครับเริ่มจะตามไม่ทันแล้ว เริ่มจะโดนห่างออกไปทีละนิด ตอนนี้ลงสะพานพระปิ่นเกล้ามาแล้วนะครับยูเทิร์น pacer ห้าสิบนาทีกลับตัวมาแล้วครับอยู่ตรงข้ามผมเลย น่าจะห่างกันประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรครับผมต้องไปยูเทิร์นข้างหน้า ตอนนี้เหลือไม่ถึงสองกิโลเมตรนะครับโดน pacer ห้าสิบนาทีทิ้งไปเรียบร้อยมองตามไม่ทันแล้ว แต่เป็น pacer ห้าสิบห้านาทีได้ยินเสียงกดดันมาข้างหลังแล้วครับมองไปเห็นลูกโป่งแวบๆต้องหนีแล้วครับต้องหนี ฝั่งนี้ก็จะเป็นกระทรวงกลาโหมครับ ฝั่งที่วิ่งอยู่ก็จะเป็นวัดพระแก้ว ณจุดนี้ถึงสนามหลวงแล้วนะครับนาฬิกาครบสิบแล้วกดหยุดแต่นาฬิกาไม่หยุดครับ มาถึงตรงนี้ตาลายครับนี่น้องเจนกำลังจะเข้าเส้นชัยและไล่กันระยะห้ากิโลเมตร แต่จำไม่ได้ครับตอนนี้จำใครไม่ได้แล้ว สวัสดีครับพี่พี่รักครับ พี่รัก ห้าสิบเมตรสุดท้ายแล้วครับ เมื่อกี้เจอโค้ชพิรักก่อนเข้าเส้นชัยครับเสียงกล้องโกโปรจะขาดขาดหายนะครับวันนี้ ด้วยกับกับกับกล้อง ลงข้างล่างก็เลยเกิดปัญหานี่ครับเพิ่งเพิ่งเคยเอากลับกล้องลงครั้งแรก เส้นชัยแล้วเข้าเส้นชัยแล้วครับเข้าเส้นชัย
ยินดีต้อนรับค่ะได้ภาพหรือยังคะ
ฮักลันฮักลัน <laughs> น้องน้องพึ่ง
ช่วงนี้นะคะก็สี่กิโลเมตรเข้ามาหนาแน่นนะคะนะคะตอนนี้
เข้ามานะครับ
ต้องต่อคิวกันเลยนะ
เวลา
ต่อคิวกันเลย
เวลาไม่เห็น ได้สีน้ำเงิน
พี่คะเหรียญค่ะ
ก็ สิบเค เหมือนกันนี่โอ้ยตามเป้าเลยบอกจะซับหนึ่งแต่กลายเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบนิดๆเนาะ ภารกิจที่แอดถูกท้าทายไว้ที่ห้าสิบนาทีทำไม่ได้นะครับ มาที่ห้าสิบกว่าตาม pacer ห้า ห้าสิบนาทีไม่ทันโดนทิ้งตอนอยู่สะพาน น่าจะเป็นสะพานพระปิ่นนะครับตอนสะพานพระรามแปดยังทันอยู่นะครับ แล้วก็หลุดยาวเลยจนกระทั่งก่อนเข้าเส้นชัย pacer ห้าสิบห้านาทีตามไล่หลังนะครับตรงบริเวณพระมหาราชวังนะครับก็ speed หนีเข้าเส้นชัยมา กดนาฬิกาแล้วแต่นาฬิกาไม่หยุด ก็ภารกิจไม่สำเร็จนะครับ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนะครับ
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is
นะครับเพื่อมอบรางวัล
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ ตามเป้าไหมครับ
ครับผม
ตามเป้าไหมครับพี่กบ
ไม่เดินตั้งแต่โลสี่แล้วครับ
อ้าวเหรอ ได้กี่นาทีพี่กบ
ทำไมไม่บอกว่ามีสะพานหนึ่งชั่วโมงสองหนึ่งชั่วโมงสอง
ฮะหนึ่งชั่วโมงสองมีสองสะพาน
หนึ่งชั่วโมงสอง
พี่โดน pacer ห้าสิบนาทีทิ้งตอนสะพานพระปิ่นเขาเขาค่อยๆหายไปทีละนิด
แล้วจบเท่าไหร่พี่
ห้าสิบกว่า
อ้าวโอเคนี่ไงก็เมื่อกี้
เน็กเน็กเป็นไงบ้างเวลา
ที่
ก็โอเคอยู่พี่
เสือเน็กเสือเน็ก
แน่นอนเสือเน็ก
sub หนึ่งใช่ไหม sub หนึ่ง
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ตามตามเป้า
ทำจริงครับทำเวลาไป
Lose the fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody
สวัสดีค่ะน้องซี
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องซีวิ่งระยะไหนคะ
วิ่ง สี่ โลค่ะ น้อยลงเรื่อย
อ้าวเหรอไม่ไม่ได้ทำเวลาไม่ใช่อะไรเนาะ
ๆ ใช่ค่ะ
พูดถึงงานวันนี้หน่อยครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่เหมือนกันค่ะ คนเยอะแล้วก็คึกคักเหมือนกัน แล้วก็อ๋อตามทางก็โอเคค่ะ ใช้ได้เลย
มีงานที่จะลงก็คือต่อไปก็เป็น
ต่อไป
บางแสนสิบใช่ไหม
ใช่ใช่ไปบางแสนสิบ
อ๋อได้ลอตโต้ด้วย
ใครไปบางแสนสิบแล้วก็ซีจะไป trail ที่ตะนาวศรีด้วย
อ้าวตะนาวศรี
กับ ทีมอะมิโนค่ะ
อ๋อระยะไหนครับตะนาวศรี
ระยะสั้นที่สุดค่ะ
อ๋อสั้นที่สุด ยี่สิบ เนาะ
โอ้ย
หรือว่ามันมีสิบด้วย
แบบซ้อมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ๋อได้ได้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
น้องเจนเนาะ
ค่ะ ชื่อเจน
วันนี้ลงงาน
ครั้งแรก
วิ่งเป็นทางการเป็นครั้งแรกระยะไหนครับ
ห้ากิโลค่ะ
ห้ากิโล
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับงานวันนี้
โดนพี่เด็ดกับพี่เน็กหลอกมา
ป้ายยาป้ายยา
พี่เด็ดบอกว่าให้เดิน ปรากฏว่าก็ไปวิ่งวิ่งสลับเดินเอาก็ไม่ไม่ยากค่ะ
ก็เข้ามาแบบไม่ไม่ได้เหนื่อยมาก
ค่ะสามสิบเจ็ดนาที
แล้ว แล้วพอลงงานแรกเป็นไงครับบรรยากาศภายในงาน
ก็ดีค่ะ เหนื่อยน้อยกว่าโรงงานของ Nike Run
อ๋อ ก็ถ้ามีโอกาสลงงานเป็นทางการเนี่ยก็จะลงเนาะ
ค่ะ ก็อาจจะโดนพี่เด็ดกับพี่เน็กหลอกต่อ
แต่แต่ก็ยังไม่ข้ามไป สิบ กิโลเนาะยังอยู่ที่ ห้า ก่อน
อ๋อ เดี๋ยวค่อยๆ ปรับค่ะ ตอนนี้ก็ค่อยๆ ปรับร่างกายก่อนค่ะ เพราะว่าเข่าไม่ค่อยดี
ได้
กล้ามเนื้อที่หน้าขาฉีกมาก่อน ก็เลยต้องค่อยๆ ปรับก่อน
โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
พลอยจอมโกะค่ะ
วันนี้วิ่งระยะไหนครับ
วิ่งระยะ สิบ โลค่ะ วันนี้โชคดีที่มีลมนะพอรู้สึกว่ามันตอนแรกทำใจว่ามันจะร้อนกว่านี้
มีลม
แต่วันนี้ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ เพราะว่ามันจะเข้าหน้าร้อนเต็มที่แล้ว
ใช่
วันนี้ก็วิ่งไปคุยไปตลอดทั้งทางเลยวิ่งกับเจ แล้วก็วิ่งกับพี่จุค่ะ ก็เมามอยแล้วก็ดื่มน้ำทุกจุด ก็ happy นะวิ่งแบบ pace หกกว่า
หกกว่าๆก็ชั่วโมงนิดๆเนาะ
ๆใช่ค่ะวันชั่วโมงสิบอะไรอย่างนี้
แล้วเข้ามาเป็นไงครับอาหาร
ยังไม่ได้กินเลย
อ้าวเหรอ
แต่ว่าเขาว่าเห็นกันแบบอาหารเยอะมาก ยังไม่ได้ทานอาหารเลยมาถ่ายรูปเล่นบรรยากาศดีมาก
ใช่
แต่ว่ามีน้ำให้ทุกจุดเลย คือเดินเข้ามาเนี่ยก็แบบมีน้ำหวานน้ำอะไรแบบทุกจุดเลย แล้วก็เป็นงานบริจาคด้วยพอรู้สึกว่าดีมากๆเลยค่ะ นี่สมัครมาเองด้วยนะ
อ๋อ
นี่วันนี้สมัครมาเองด้วยนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาในนามอินฟูเนาะ
ใช่มาสมัครมาเองเพราะว่าเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นงานที่แบบเป็นแบบบริจาคด้วย แล้วก็แบบว่า happy กับงานนี้ค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
บ๊ายบายไว้เจอกันค่ะ
ครับงาน wecanrun จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ภารกิจไม่ได้เกินตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ว่าจะทำ sub ห้าสิบ ทำไม่สำเร็จครับ ไปที่ ห้าสิบสาม เดี๋ยวพบกันใหม่งานหน้าคลิปหน้า ขอบคุณครับ
ทุกคนช่วยส่งเสียงปรบมือดังๆยาวๆต้อนรับเลยครับตอนนี้เลย มาเลยมาเลย ครับและวันนี้เราทั้งสองคนต้องจากไปก่อนครับและพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ